รินทีวีนะครับ วันนี้อาจารย์โชคมาสัมผัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้น ปาติโมก
สัคเคกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมานีติเประเตจคาเมตะรุปนะกะหะเนคิหะวัตตุมิเคเต ภมมาจยันตุเทวาชะละทะละวิสเมยะขนพินาคาติทันตาสนิเกยมุนิทวจนังสารุเมสนันตุ
ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกัน กดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
ธัมมัสสวนกาโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมมทันตาข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
วันนี้อาจารย์โชคมาสัมผัส ต้นปาติโมก
ลูกขออัญเชิญองค์เทพะเปิดสิ่ง
อยากเห็นต้นชะโนด
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์
อยากเห็นต้นชะโนด
ลูกมาดีมาขอพร
อยากเห็นต้นชะโนด
บอกว่าที่นี่เป็นเมืองบังบด
ต้นคำชะโนดมาสื่อสารกับ
มา
ค่ะ
ปู่ ได้ข่าวว่าปู่อยู่ตรงนี้ลูกขอสัมผัส
และ ได้ข่าวว่าปู่อยู่ตรงนี้
สื่อสารต่อปู่นะครับขอให้ปู่จงโปรดเมตตาวันนี้ลูกมาดีมาขอพร เปิดโชคเปิดลาภ เปิดสิ่งดีๆเข้ามาในวัดขอให้ปู่ช่วยดลบันดาลเรียกลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาบำรุงวัดศาสนาพุทธให้เจริญรุ่งเรืองจะได้สร้างองค์ท่าน
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ อาจารย์โชคได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะภูมิเจ้าที่และก็องค์ปู่
ครับ
บอกว่ามีองค์ปู่พญานาคอยู่ที่นี่
อืม อืม
ค่ะก็ชาวบ้านดูสิ รอยซับ
อืม
เขามาขอจุดธูปได้029อ่ะ
ทูบ 029
เครื่องเส้นไหว้เต็มเลย
แล้วกลับไปอ่ะฝันเห็นทะเบียนรถวัดอีก48 โอ้ยฮือ
อืม
48
ฮากันเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะและวันนี้นะอาจารย์โชคมาขอสัมผัสที่นี่ บอกว่าจะมาขอพรขอเพื่อนบ้านพรุ่งนี้ด้วย
อืม โอ้ขอเพื่อนบ้านด้วย
ค่ะ
ขอเพื่อนบ้านด้วยเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็ กำลังทำสมาธิอยู่
อาจารย์โชค ถ้าสัมผัสแกจะเห็นตัวเลขลอยมาเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
ทุกครั้งเดี๋ยวเที่ยวนี้จะลอยมาเองไหม
FC
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ว่าคำว่าสาธุมาเป็นไม่ไลฟ์สด ไลฟ์สด
เพราะว่าต้องหาเขามาบอกแล้ว
อะไรนะอาจารย์โชค
เลขที่เขามาที่ว่าสัมผัสเขามาบอกแล้ว
เขาเข้ามาบอกแล้ว
ใช่
องค์ปู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นอะไรเป็นองค์ปู่พญานาคเลยบอกหรือยัง
องค์ปู่สีทองเลย
ปู่สีทอง
หลวงปู่ศรีทองที่ว่าไปรอรับอาจารย์โชคหน้าวัดบอก
ใช่
อืม
กลายเป็นสีทอง
ได้แล้วได้ตัวเลขแล้ว
ได้ตัวเลขแล้วรอแป๊บนึงเนาะ
องค์ปู่ท่านขึ้นมาเมื่อกี้เหรอคะ
ครับผม
ให้พรให้โชค อาจารย์
ครับผม
ขอเลยที่ท่านให้
ขอเลยอาจารย์โชค
ขอแล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วอาจารย์โชคได้
ได้แล้ว
ที่หลับตานานๆก็สื่อสารกับท่าน
แล้วเตรียมกระดาษไปแล้ว
อืม
ท่านอยู่นี่ตรงนี้นี่
หืม
อยู่ตรงนี้
ท่านอยู่ในน้ำ
อยู่ตรงในน้ำ
ครับ ในโบนี้เลยเนี่ยโบใหญ่นี่เลยนี่
อืม
ทุกวันวันพระท่านจะขึ้นมาอยู่ ท่านจะแปลงร่างเป็นคนอะมาใส่บาตร
อืม
คนลุกเลยเนี่ย
ท่านจะแปลงร่างเป็นคนไหนวันพระ
อืม
แปลงร่างเป็นคนนั่นแหละเหมือนเรานี่แหละ
อาจารย์ต้องเขียนให้หรือว่าอาจารย์จะบอกเลย
รอเขียนเลยเขียนเลย
เขียนเลยเอาอาจารย์บอกมา
อาจารย์
เก็บไว้เอา
ตอนนี้ยัง เขียนไม่ได้อาจารย์เพราะว่าติดถือ
ติดถือ
กล้องอยู่
กล้องทั้งหมดเลย
อ๋อ
ค่ะ อาจารย์
เดี๋ยวมาเขียนให้หน่อยครับมีแต่คนติดกล้องเลย ให้
โยมแหละพระอาจารย์มาเยอะมา
โยมเขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อยครับผมว่ามองเห็นละ
เดี๋ยว รอสักครู่นะคะ
ถือให้ผมหน่อย
กล้องก่อน
ถือไว้หน่อยเดี๋ยวเอา
อาจารย์โชคสัมผัสได้ละ
เดี๋ยวหากระดาษ
นั่นแหละ กระดาษเห็นไหม ผมก็ติดทั้งสองมือเลย
เอากระดาษว่างๆหนูก็เดินออกไม่ได้หนูติด
เขียนได้ ไม่มีกระดาษเปล่าไม่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
หากระดาษก่อน เขียน
เดี๋ยวได้เนาะ
อาจารย์จำแม่นเลยบ่อาจารย์
จำได้เลยมาบอก
มองเห็นเป็นยังไงอาจารย์ลอยมาเลยบ่อาจารย์โชค
เขา ไม่เขามาบอกเลยอ่ะ
เขากระซิบข้างหู
เขาก็ใช่ก็บอกเลย ก็คือสื่อสารกับท่านเลยถามเลย
เขา
ท่านเอากระดาษที่ไม่มีว่างท่านจะให้เขาเขียนตรงไหน
มายังไงมากระซิบข้างหูเป็น ฟิวฟิวหรือชัดเลยอาจารย์โชค
ชัดเลยอ่ะเห็นชัดเลยอ่ะ
เห็นชัดเลย
แต่มาชัดเลย
ว้า
สื่อสาร
เห็นชัดเลย
นี่ท่านอยู่เลย
ท่านอยู่ในน้ำนี่บ่
อยู่นี่ บ่อใหญ่เลยทุกวันพระท่านจะขึ้น
ปากกาแดงมา
อ๋อ
ตอนกลางคืนอ่ะ
อาจารย์โชค
ยังมันจะมีอีกนะ
นั่งลงนี่นะ อ่ะ ทุกวันพระ
ครับผม
มันจะขึ้นมาตอนกลางคืนเลย
ครับบางคนก็แปลงร่างเป็นคน บางครั้งท่านจะแปลงร่างเป็นคนใส่บาตร ท่านจะใส่แต่งชุดแบบ ของท่านเลยอ่ะ
แต่งชุดแบบไหนสี
เป็นชุดแบบปกติชาวบ้านนี่แหละ
เป็น โอ้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
โทษอาจารย์ก็เอาทูบเสียบตรงนี้มันเห็นมันตรงนี้
อ๋อ ส้มจากไหน
นู่นทางโน้นไม่เป็นไรหรอกเราไม่ถวายเราเสียบนี่เลย
นี่เสียบในนั้นแหละ
เดี๋ยวนั่นแหละ
มันจะมองเห็นไหม
มองเห็น
อ่ะ
แต่กายท่านเป็นสีทองอ่ะถ้าว่าจะสร้างท่านอ่ะต้องสร้างกายสีทองตัดสีขาว
กายสีทองแต่สีขาว
ใช่
โอ้นี่เครื่องเซ่นไหว้เต็มไปหมดเลย
ผม
งวดที่แล้วให้ถูกบ่มาสั่ง
งวดที่แล้ว29
29โอ้ถูก2992เลย โอ้งวดที่แล้วถูกเขาบอกว่าถูกทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
งวดที่ เขาถูกทั้งหมู่บ้านแหละท่านมันว่าอยู่เนี่ยแต่เขาถูกกันไม่เยอะบ้านเราเขาแต่เขาถูกทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
คนละนิดคนละหน่อยเนาะ
คนละหน่อยก็ถือว่าถูกเนาะ
ครับ
อาจารย์ชอบพร้อมแล้ว
ไหน
นะ
เลขอะไร
เขียนเลยลายมือสวย
อ่ะเลขอะไรอาจารย์โชคบอกเขา
สวยมากไม่เห็น
967
ฮะ
967
967เลขอาจารย์โชค ตัวเดียวเลยบอกอาจารย์โชค
ใช่เขาให้แค่นี้เอง
มีสองตัวไหม
ให้
ไม่
ตัดให้หน่อยอะตัดให้หน่อย967
ให้ตาเรา
96 97 67
96
วงตัวแดงๆเลย
โอ้
โอ้
ชัดเจน
ก็ให้อย่างนี้เอง
ปู่อะไรครับ
กระซิบมา กระซิบเหรอ
ปูมาบอกเลยอ่ะ
ปู่พญานาคบอก
ปู่พญานาค
ปู่พญานาคมากระซิบโอ้อาจารย์โชคว่าปู่พญานาคมากระซิบ
16 กุมภาพันธ์นี้เนาะ
โอ้ชัดเจน วันนี้เด่น
รอเลขทูป
วันนี้เด่นแน่ ปู่พญานาคมากระซิบ
โอ้พญานาคมากระซิบอาจารย์โชคสัมผัสเห็นสัมผัสเป็นไง
967
พญานาคองค์สีทองอาจารย์
96 97 67นะครับ
องค์สีทองเลย เขามาบอกเลย
เมื่อกี้ตอนจะเข้า มาหน้าวัด
ครับคุณผู้ชม
อาจารย์โชคก็ว่า
ตอนมารอรับหน้าวัดแล้วท่านรู้
โอ้ยอาจารย์ ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยเนาะ
บ้านเลขที่วัด
บ้านเลขที่วัด96นะ
ว่า
96
เขียนหนึ่งด้วยก็ได้
บ้านเลขที่วัด196ตัวเล็กๆนะ
961โอ้ไม่นานเลยว่ะทำไมไหม
ใช่ไหม
เลอะเทอะอะไร
อาจารย์โชคเห็นไหมนะอะไร มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่งมาแล้ว เลขห้า
อันนี้เลขทูบเนาะ
ใช้เลขทูป
อันนั้นเลขพระ
เดี๋ยว
อันนี้เลขปู่เขาบอกเลย
ปู่
ปู่บอกเลย
กระซิบ
ใช่ปู่เขาบอกเลยอ่ะ
ปู่บอก ปู่มาบอกตัวไหนอาจารย์โชค
967
967
967
ครับผมเขาบอกสามตัวอย่างนี้
ไม่เดียวเลยเนาะ
ใช่
แต่ให้ FC ไปตัดเอาเนาะ
เดี๋ยว
ใช่
ตัด2ตัวออก96 97 67เนาะ
เขามาบอกเลยอ่ะ
แล้ว ตรงไหนอาจารย์โชคไหมตรงกับเลขที่วัดด้วยนะ 69 96 196
บังเอิญนี่เรื่องนี้บังเอิญ
แต่อาจารย์โชคเพิ่งมาไม่รู้ว่า
บอกว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
แรงเข้ามาเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เย็นเจี๊ยบเหมือนว่ามันขนลุกเลยอ่ะมันเย็นแบบ เหมือนมีของอยู่อ่ะ มีของรักษาอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่ว่าท่านก็อยู่จริงๆ อยู่ในบ่อนี้ นี่บ่อใหญ่เนี่ยนี่ ท่านจะขึ้นจะมาเฉพาะวันพระ ตอนกลางคืนอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ ท่านจะแปลงร่างเป็นคนนะ แต่ก็ลงไปในน้ำกลับคืนถือศีล
ค่ะ อาจารย์สัมผัสแล้วจุดธูป16 ดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม
เมื่อกี้นั่งสมาธิ อาจารย์ปู่มาบอก
มาบอกเลย
เลขอะไรคะ
967
3 ตัวตรง
ครับผม
มี2 ตัวไหมคะ
ไม่มี
967เอ๊ะ พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าเลขที่วัด961
บังเอิญเรื่องนี้บังเอิญ
บังเอิญจริงนะ
ใช่บังเอิญ
งวดที่แล้วก็ออกทะเบียนรถวัดด้วยจุดธูปตรงเลย3 ตัวเลย284ออก84จริงๆตรงกับทะเบียนรถวัดวันนี้มาตรงกับเลขที่
ครับ
เลขที่วัด
วัด
นี่แหละ
967 961อย่าลืม2ตัวนะ9697แล้วก็9697 667
67
2ตัวนะ
แล้วก็7เป็น1นะที่ว่า
อ่ะนะคะเดี๋ยวเราดูเลขทูบนะ
961
ตัวไหนเพราะว่า
โอ้ ทูบแตกเลย
งวดที่แล้วเขาจุดธูปกันได้ 029
ทูบแตกเลย
เอาแตกกลาง
เดี๋ยวรอดูเลขทูปนะคะ029โอ้โหนะคะ
จุดเลขธูปกลับหัวอีก
เมื่อกี้
ทูบแตกทูบแตก
ธูปแตกธูปแตกเอ้าเดี๋ยวรอดูธูปค่ะ
ทูบแตก507
ธูปแตก507
507ทูบแตกพี่น้อง ทูบแตกครับ นี่ อยู่ที่ต้น คำชะโนด
ก็โนด
ต้นคำชะโนดให้ถูกมาแล้ว
ชัดไหมธูปแตก
สองงวด
งวดที่แล้วบนล่างเลยอ่ะ
ซ้อน สองงวดซ้อนบนล่าง งวดนี้มาจุดให้แล้วชัดมากเลยนะเนี่ย ธูปแตกแล้ว507 507ชัดเจนชัดเจนครับ แตกแล้วครับธูปแตกเลยอ่ะเนี่ย
เอาแน่ถ้าทูบแตกอ่ะ
507ธูปแตก507ชัดเลยอ่ะ ให้ถูกมาแล้ว2งวดแล้วนะครับหมดล่างเลยเด้อตามด่วนงวดที่3ครับพญานาคมากระซิบเดี๋ยวรอดูว่าอาจารย์โชคจะได้เลขอะไร อาจารย์โชค เป็นยังไงเห็นปู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับผม ใช่ท่านขึ้นมาบอกเลย
ขึ้นมาบอกว่ายังไง
ใช่ ท่านบอกมันมีเลขนี้เลย
ฮะ
นี่
967เนาะ
967
967ใช่ไหมอาจารย์โชค
ครับผมสื่อถามท่าน ท่านก็บอกถ้าว่าถูกแล้วให้ช่วยมาช่วยสร้างวัด
สร้างให้ช่วยสร้างวัดตรงนี้
ใช่สร้างวัดให้ เจริญรุ่งเรือง พอเป็นที่ของท่านเลยตรงนี้
อ๋อ
นี่ท่านอยู่ด้วยนี่ท่านรู้เลยว่าเราพูดอะไร
ตอน โอ้
ค่ะเพราะว่า
ท่านรู้
เรามาขอพร
ตอนนี้ท่าน
ใช่
ขอโชค
อืม
ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ครับ
ค่ะใครมาขอก็ได้ใครจุดธูปก็ได้
โอ้
ดูสิเขามาขอจุดธูปอ่ะงวดที่แล้วก็ได้029อ่ะ
ครับ ฮะ
แอนมาจุดยังได้284เลยอ่ะ
งวดนี้แหละเขาจุดได้ตัวไหนครับ
งวดนี้
มัน อาจารย์โชคจุด507
507
507
507ตรงอะไรอีกล่ะ ฮะ
507เอ้า
อ้าวคืออะไร Khon Surin TV
507ตรงกับเลขรถผม
อ๋อมีเฮอีกแล้วค่ะ
มีตรงกับเลขรถเลยนี่ เลขรถตู้เลขตู้
แล้ว Khon Surin TV มาจอดใกล้ด้วยนะ
เออนี่มาจอดตรงนี้นี่จอดใกล้ๆเลย
จอดแล้วได้ทะเบียนรถด้วย จุดธูปตรงด้วย
ห้า เออตรงกันเลยอ่ะ
Khon Surin TV
57
3ตัวอะไรอ่ะทะเบียนรถอ่ะ
8 857 857
8เป็น0ได้นะ
เออเป็นศูนย์ได้
0 2ตัวเนาะ
ใช่ใช่
แต่นี่เราได้ 507
นี่เอาอาจารย์
507 แล้วก็
ยังมีความฮือฮาอีกนะ
ครับ
อัศจรรย์อีก
อาจารย์อีกทะเบียนว่าอะไรนะบ้านเลขที่วัด
ใช่
บ้านเลขที่วัด
บ้านเลขที่วัดตรงไหนอาจารย์โชค
961
961
961
พระอาจารย์บอกโอ้โห
อ
อืมื
ม
นี่
ปาฏิหาริย์อีกแล้ว
เลข1 กับเลข7เหมือนกันเลยเนาะ
อืม
นี่
969นั่นด้วย
961
ใกล้เคียงเป็นเรื่องบังเอิญมากเลย
961ใกล้เคียง อืม
ครับ
ที่ท่านมาบอกเป็นเรื่องบังเอิญอ่ะ นี่ใกล้เคียงกันเลย
อืม
ไม่ไกลไม่ไกลเอางวดที่แล้วทะเบียนรถงวดนี้ขอเลย
นี่แหละ
บ้านเลขที่
ขอเลยเอาตัวนี้
เลขที่วัด
บ้านเลขที่วัดเออเลขที่วัด
เลขที่วัด
ค่ะถูกใจอะไรกับรถ Khon Surin TV หรือเปล่า
เออเนาะตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ
ตรงกันเลยนะคะ 507อย่าลืม2ตัวนะ
ครับสำหรับเลขธูป อย่าลืมตัดเล่นด้วยเด้อตัดเล่นด้วยนะครับ
ค่ะ 96 97 67องค์ปู่พญานาคใครมาขอพร
ครับ อืม
ได้เชื่อนะคะเพราะว่าใครมาจุดเนี่ยได้เลยอ่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
บางคนนี่
ฮะ
จุดไปท่านไปบอกถึงบ้านนี่เลย
ตามไปบอกถึงบ้านเลย
ใช่ไปฝันบอกเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
เราดูคืนนี้จะฝันไหม
ฝันไหมใครจะฝันเอ้า
ผมนี่แหละเราดูว่าท่านจะไปบอกที่บ้านไหม
อืม
อาจารย์โชคนะคะ
ท่านจะไปตามไหม
อืม อ่ะขอบคุณครับ
อาจารย์โชคสื่อสัมผัสเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์โชคขอบคุณครั บ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ